ถ้าคุณชอบเรื่องผีเราคือพวกเดียวกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทางบ้าน เรื่องราวที่ผมหยิบยกกลับมาเล่าให้ฟังในวันนี้นั้น มีชื่อเรื่องว่า เสียงคำรามของเสือสมิง คืนหนึ่งในเดือนพฤศจิกายน พศสองห้าสี่แปด ณ อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา กลางป่าดิบชื้นที่คงมีเรื่องเล่าลือว่ามีเสือสมิงอาศัยอยู่จริง หลายคนได้ยินเสียงคำรามแปลกๆในยามค่ำคืน แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปพิสูจน์ กลับมีคนหายสาบสูญ บางรายเจอแต่รอยเขี้ยว และรอยเท้าฉีกโอบกิ่งไม้ จนชาวบ้านยอมทิ้งที่นาไม่กล้ากลับไปในยามค่ำคืน เรื่องราวครั้งนี้ดัดแปลงจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยห้าคน ที่ลงพื้นที่สำรวจสภาพป่าเพื่อทำงานวิจัย แต่กลับต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน พวกเขาต้องร่วมมือกันฟันฝ่า คืนอันมืดมิดนี้ เพื่อเอาตัวให้รอด เรื่องนี้มีบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดห้าคน โดยผมจะใช้นามสมมุติทั้งหมดนะครับ ต้น นักศึกษาไฟแรง ใจกล้าใจถึง และเป็นคนชอบสำรวจ ใหม่เพื่อนร่วมทีม นักศึกษาปีสุดท้าย เรียบร้อยสุขุม หมอกช่างภาพสารคดี รักเสียงสัตว์ และธรรมชาติ แต่มีเรื่องในใจไม่อยากเล่า มิวนักศึกษาสาวนิเทศ ร่าเริง ช่างพูด แต่มีสัญชาตญาณสูง เต้หัวหน้าทีมงานวิจัย อารมณ์เยือกเย็น มีความเป็นผู้นำ แต่เก็บตัว คืนหนึ่งในเดือนพฤศจิกายน พศสองห้าสี่แปด ณ อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา ป่าดิบชื้นรอบเนินเขา ดูมืดมนยิ่งกว่าเดิม เสียงจักจั่นและเสียงจิ้งหรีดที่ควรจะร้องประสานกลับเงียบไปถนัดตา สายลมหนาวพัดมาเป็นละลอก พัดใบไม้ให้ไหว พัดให้เปลวเทียนบนแท่นบูชานอกหมู่บ้านลิบหลี สัญญาณโทรศัพท์ดับสนิท ชาวบ้านต่างเล่าขานกันว่า ยามค่ำคืน หากได้ยินเสียงคำรามต่ำแผ่ว ที่แผ่วปลายของน้ำใกล้หมู่บ้าน คือต้นเสียงของเสือสมิง สัตว์ร้ายที่พูดได้และเกรี้ยวกราด ในคืนที่ป่าดูไร้ชีวิตนี้ กลุ่มนักศึกษาห้าคน จากมหาวิทยาลัยทางภาคเหนือ เดินทางมาสำรวจสภาพป่า เพื่อทำงานวิจัยเชิงนิเวศและวัฒนธรรม โดยมีหัวหน้าทีมเต้ควบคุมการเดินทาง พร้อมต้นเพื่อนร่วมทีมที่ใจกล้าสุดๆ ใหม่ผู้บันทึกข้อมูลและรายละเอียดรอบคอบ มิวนักศึกษาเสนอสายลมด้วยบทที่พูดและคลายเครียด และหมอกช่างภาพสารคดีที่ต้องการบันทึกภาพเสือป่า และพวกเขาไม่รู้เลยว่า กำลังจะก้าวเข้าสู่คืน แห่งความหวาดสะพรึง หลังพระอาทิตย์อัสดง ทีมงานประกอบอุปกรณ์ สำรวจเส้นทางที่ชาวบ้านลากเชือกปลูกต้นไม้ไว้เป็นแนวทาง ต้นเดินนำถือเข็มทิศและแผนที่กระดาษ ข้างหลังมาคือใหม่ถือตลับบันทึกเสียง เราอยู่ตรงนี้แล้วไปทางโน้น เขาชี้ไปยังพิกัดริมลำธารเล็กๆพงหญ้าสูงท่วมหัวดูน่ากลัวยิ่งขึ้น เมื่อเจอแสงไฟฉายส่องผ่าน มิวเดินข้างหลังสุดสังเกตความเปลี่ยนแปลงของอากาศ รู้สึกเย็นยิ่งขึ้น เธอกระซิบ เสียงกรอบแกรบจากใบไม้แห้งก่อนหน้าดังขึ้น ทำให้ทุกคนหยุดหายใจ หมอกใช้กล้องถ่ายภาพกลางคืนลั่นชัตเตอร์เก็บเฟรมเงาต้นไม้ที่ทอดยาวเป็นแนว และกิ่งไม้ที่คล้ายแขนคนยื่นโอบกิ่งเป็นก้านเป็นราว ไม่ใช่แค่เรา เขาพูดเบาๆ เต้เดินตามหลังสังเกตถึงกลิ่นคาวเลือดจางๆลอยแผ่วมาในสายลม ต้นส่ายหน้า ไม่เชื่อ แต่ไม่บันทึกเรื่องราวทั้งหมดลงในโน้ตบุ๊ก ค่ำคืนเริ่มดิ่งเข้าสู่สามทุ่ม พวกเขาตั้งแคมป์ริมลำธาร ต้นจัดการวางเต็นท์เป็นวงกลม เต้จุดกองไฟขึ้นเผาเศษไม้ให้เป็นเปลวส่องสว่าง ใหม่จุดเทียนหอมเพื่อช่วยเบาอารมณ์ ทุกคนกินข้าวกล่อง หลายคนยังขมวดคิ้วเมื่อได้ยินเสียงน้ำไหลดังอึกกระทึกกว่าปกติ หมอกเตรียมไมโครโฟนและอุปกรณ์บันทึกเสียง ทันใดนั้น เสียงคำรามต่ำๆดังแผ่วจากพงหญ้าฝั่งตรงข้าม ทุกคนตั้งวงก้มหน้า มิวส่องไฟไปที่ต้นเสียง พบเพียงความมืดทึบ และเงาไหวเคลื่อนช้าผ่านก้อนหมอก เสียงสั่นสะท้านก้องไปทั่วหุบเขา ทุกคนตัวแข็งทื่อ นั่นอะไร ใหม่ถามเบาๆ หมอกเคาะบันทึกเสียงก่อนเก็บอุปกรณ์ เต้ตัดสินใจจุดไฟให้ใหญ่ขึ้น แต่ก็ช่วยได้เพียงประปราย เสียงคำรามซ้ำๆ ลอยห่างบ้าง ลอยใกล้บ้าง ราวกับกำลังสำรวจพวกเขา รุ่งเช้า ทีมออกเดินสำรวจบริเวณใกล้แคมป์ พบรอยเท้าใหญ่คล้ายเสือป่า แต่กว้างเป็นสองเท่า ลึกจนรองเท้าบูทหลุดครึ่งข้าง ต้นลองก้มลงสังเกตกรงเล็บที่ขีดพื้นผิว ใบไม้แห้งถูกลากตามพื้น เขาเรียกให้ทีมมาดู ใหม่รีบถ่ายภาพและบันทึก ดูสิ รอยเขี้ยวในเปลือกไม้ หมอกยกกล้องขึ้นมาให้พวก ทุกคนดูภาพเปลือกไม้ถูกตะปบเป็นทาง เต้จดบันทึกสรุปเบื้องต้น และอุณหภูมิพื้นดินก็เย็นผิดปกติ มิวพยายามสร้างความรู้สึกปลอดภัยด้วยเสียงหัวเราะแผ่วๆ แต่สายตาสั่นเครือ ไปมาสำรวจจับผิดเงาบางอย่างในพุ่มไม้ ทุกคนเริ่มรู้สึกว่าที่นี่ไม่ใช่แค่ป่าธรรมดา แต่เป็นเขตเขี้ยวเล็บของสิ่งมีชีวิตที่เหนือกว่า คืนที่สอง ความหนาวเย็นเข้ามาเยือนร่างกายทุกคน มิวได้ยินเสียงฝีเท้าหนัก ใกล้เต็นท์ เธอลืมตาพร้อมสะดุ้ง ไฟฉายส่องไปด้านนอกเห็นเพียงเงาดำลางๆ ต้นพยายามถามผ่านชิปเต็นท์ แต่ไม่มีเสียงตอบรับ นอกจากลมหายใจที่แผ่วเบาจากข้างนอก ทันใดนั้น หมอกลั่นชัตเตอร์เข้าจังหวะกระพริบแฟลช พลันปรากฏดวงตาสีทองคู่หนึ่ง สะท้อนแสงไฟฉาย ทุกคนใจหาย หมอกกดปุ่มบันทึกภาพนิ่ง ทันทีที่แฟลชดับ เสียงคำรามกังวานรอบป่า ไฟฉายหมดแบต มิวตะโกน เราต้องหนี เต้รวบรวมสติ คว้าไฟฉายฉุกเฉินและเปลสำรอง ก่อนรวบกันวิ่งขึ้นเนินป่ามืด เช้าวันรุ่งขึ้น หลังคืนที่นอนไม่หลับ เต้จัดประชุมฉุกเฉินใต้ต้นไม้ไม้ใหญ่ ใบหน้างุนงงแต่จริงจัง เราเจอหลักฐานหนักหนา รอยเท้า ภาพจากกล้อง และเสียงคำราม เขาชี้โน้ตบุ๊ก ทางเลือกก็คือ เดินหน้าสำรวจอีกหน่อย หรือถอยจากที่นี่ ต้นเสนอให้เก็บข้อมูล เพิ่มเติมในจุดที่พบเศษหนังสัตว์ ใหม่เตือนว่าอาจหมายถึงการยั่วยุของเสือสมิง มิวสะท้อนว่าเราน่าจะปลอดภัยกว่าถ้าออกก่อนค่ำคืนนี้ หมอกยกมือขึ้น ขอเวลาเก็บตัวอย่างน้ำจากถ้ำลำธารอีกนิด ผมอยากได้ภาพชัดๆ บทสรุปคือทุกคน ถอนกำลัง แต่ต้องเก็บตัวอย่างให้ครบเป้า จึงแบ่งกลุ่มทำงานให้เสร็จภายในบ่ายสาม กลุ่มเคลื่อนตัวผ่านพงไผ่หนาทึบ เสียงนกร้องในตอนเช้าดูแปลงๆเหมือนถูกข่มใจ ต้นเดินนำใช้มีดพร้าเคลียร์ทาง เต้สังเกตว่า สัญญาณจากเครื่องวัดความชื้นขึ้นผิดปกติ หลักกิโลเมตรถัดไปพวกเราพบหลุมขนาดใหญ่กว้างเท่าคอกวัว มีเศษเสื้อผ้าขาดกระจัดกระจาย ใหม่เก็บตัวอย่างใส่ถุงซิปล็อก หมอกถ่ายภาพระยะใกล้ พื้นป่ายุบตัวเป็นวงล้อมคล้ายถูกเหยียบ มิวได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนใครบางคนพูดชื่อเธอ แต่เมื่อหันหลังกลับไปไม่มีใครอยู่ หมอกเพ่งกล้องขยายพื้นที่ดูน้ำที่ลึกลงไป พบภาพสะท้อนคล้ายรูปเสือสมิงกำลังก้มดื่มน้ำก่อนจะหายตัวไปในกอไผ่ ย่ำค่ำอีกครั้ง ต้นกับไม้เดินสำรวจเส้นทางกลับ เจอจุดที่รู้สึกมีพลังดึงดูด ลมหนาวหมุนหมอกสลัว มิวเดินนำเงียบๆ แต่กลับพบหยดเลือดแห้งหยดหนึ่งที่ข้างทาง เลือด ไม่ใช่ของมนุษย์ เธอพลั่นสายตากวาดไปจับจ้องที่เงาต้นไม้ เห็นโครงร่างสูงใหญ่ยืนคล้ายคน แต่ขาทั้งสี่ ก้าวติดกันชัดเจน หมอกหยิบกล้องขึ้นถ่ายทันที แต่สิ่งที่เห็นในช่องมองคือ ใบหน้าที่ปูนขาวซีด ตาแดงทอประกาย สีฟันเหลืองยื่นออกมาจากปาก ก่อนที่จะหันมา พวกเขาคำรามลั่น ทุกคนก้าวถอยหลังแทบไม่ทัน เสียงกรงเล็บขูดพื้นดิน ไล่เข้ามาเร็วขึ้น ต้นลื่นล้มมิวพยายามประคองเข่าแทบขาด หอกรีบอุ้มกล้องระยะประชิดไว้กับอก เต้วิ่งนำทางใจสั่น ทุกก้าวเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น พวกเขามาถึงลำธารหน้าแคมป์เดิม น้ำเย็นเฉียบพลอยชุ่มฉ่ำ เต้ตะโกนให้หมอกโยนอุปกรณ์สำคัญลงเรืออย่าง เร็ว จุดนี้ลงลงน้ำได้ หมอกโยนกล้องชุดใหญ่ติดกระเป๋า ใบหน้าหมองคล้ำแต่ไม่ยอมทิ้งอะไร น้ำกระเซ็นคลอเบาๆ พัดร่างทั้งห้าล่องลอยไปตามกระแสน้ำ จนพ้นแถวป่ารกร้าง ถึงแม้น้ำตาจะไหลแต่ก็รู้สึกโล่งอกเมื่อกลับมายังถนนลาดยาง ทีมกู้ภัยชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาถึงจุดลงน้ำ ทุกคนจับกลุ่มดูรอยเท้า ภาพถ่ายและคลิปเสียง เต้เปิดโทรศัพท์ตั้งเครื่องเล่นเสียง ให้ฟังซ้ำๆ หลายคนอ้าปากค้างเมื่อเสียงคำรามต่ำแผ่ว เปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะแผ่วๆประสานเสียงคน เสียงหอบหืดดังเป็นช่วงๆ ชาวบ้านบางคนก้าวถอยห่างๆ บอกว่าเคยได้ยินเสียงเช่นนี้ ก่อนคนหายสาบสูญ เสือสมิงตัวนี้แปลก มันพูดคุยกับเหยื่อก่อนลงมือ หนึ่งในชาวบ้านเล่าว่า เมื่อทุกอย่างดูจะจบลง เต้หยิบคลิปเสียงคืนแรกกลับมาฟังใหม่ เขาฟังชัดขึ้น เสียงลมหายใจร้อนแรงตามจังหวะคำราม แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นแทรก ช่วยฉันด้วย ทุกคนตัวแข็ง หมอกสีหน้าเคร่งขรึม เสียงนั้นมันคือเสียงของผม เขาเงียบ ก่อนเล่าว่า นิ้วของเขาลั่นเวลาพูดคุยกับคนอื่นในป่า เขาไม่ได้หลับ แต่เหมือนจิตสลับไปอีกสภาพหนึ่ง ต้นถามเสียงเบา นาย เห็นตัวเองเป็นเสือสมิงไหม หมอกพยักหน้า น้ำเสียงสั่น ผมได้ยินเสียงภายในหัว เหมือนมันบอกให้ผมคำราม ผมหลงไหลความเกรี้ยวกราดนั้น ทุกคนชะงัก ดวงตาของหมอกเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เต้ยกมือปิดปากหมอก พลางคิดว่า เราทุกคนอาจแบ่งปันจิตวิญญาณร้ายนี้โดยไม่รู้ตัว หลังจากนั้น ทีมงานแยกย้ายกลับเมืองใหญ่ เรื่องราวถูกนำไปบันทึกรายงานและวิจัยสารคดี แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ป่าแม่ใจในยามค่ำคืนอีกเลย และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ